โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast อยู่กับยุ้ยราตรีวิสิตสุรวงศ์ค่ะ เรามารู้จัก Latte Factor กันนะคะ Latte Factor เป็นทฤษฎีที่จะบอกเราว่า อย่ามองข้ามรายจ่ายเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะคะ กาแฟแค่แก้วละไม่กี่สิบบาท หรือไม่กี่ร้อยบาท คงไม่ทำให้เราจนหรอก เราน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้บ่อยๆกันบ้างแล้วนะคะ รู้ไหมว่าการที่หลายคนมักมองข้ามเงินเล็กๆน้อยๆที่หายไปจากการกินกาแฟวันละแก้ว ถ้าเราลองมาย้อนคิดดูว่าเราอาจพบเงินพวกนั้นพอรวมๆกันแล้ว อาจกลายเป็นจำนวนเงินไม่น้อยเหมือนกันนะคะ และถ้าเราไม่ใส่ใจรายจ่ายเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ก็อาจทำให้เราไม่มีเงินเก็บเงินออมเอาเสียเลยนะคะ เรื่องนี้จึงนำไปสู่เนื้อหาของวันนี้นะคะ Latte Factor ทฤษฎีที่จะบอกกับเราว่า อย่ามองข้ามรายจ่ายเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ บทสรุปของ Latte Factor โดยเดวิด แบช ผู้ให้คำแนะนำด้านการเงิน และก็เป็นนักเขียนหนังสือชาวอเมริกัน เขาเคยเขียนหนังสือที่มีชื่อว่า The Automatic Millionaire เศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้เขาได้พูดถึงคำว่า Latte Factor ด้วยนะคะ เป็นแนวคิดที่เกี่ยวกับการที่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เป็นรายจ่ายเล็กๆน้อยๆเป็นประจำ อาจทำให้เราขาดเงินเก็บเงินออม หรือเงินก้อนใหญ่ที่ควรจะมีในอนาคตได้ด้วยนะคะ จุดเริ่มต้นของทฤษฎีนี้เกิดขึ้นมาจากวันหนึ่งที่เขาได้เป็นวิทยากรพูดเรื่องเกี่ยวกับอิสรภาพทางการเงินนะคะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งถามเขาว่า เธอจะมีเงินเก็บได้อย่างไร ถ้าเธอยังเงินเดือนน้อยอยู่ พอเดวิดแบทถามผู้หญิงคนนั้นไปว่า แต่ละวันของเธอใช้จ่ายอะไรบ้างล่ะ สิ่งที่เขาพบก็คือว่าเธอมักชอบซื้อกาแฟดื่มเป็นประจำทุกวัน และนี่ล่ะค่ะ คือสิ่งที่เขาตอบกลับเธอว่า การซื้อกาแฟทุกวันทุกวันวันละแก้ว เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เธอเก็บเงินไม่ค่อยได้ด้วยนะ เดวิดแบทบอกว่าการใช้ชีวิตของคนทั่วไป เช่นในกรณีผู้หญิงคนนี้ที่มักจะซื้อกาแฟในทุกๆวัน โดยการใช้เงินเพียงแค่ทีละเล็ก ทีละน้อยอย่างไม่รู้ตัว แต่เมื่อลองคิดคำนวณเงินทั้งหมดที่ใช้ไปกับค่ากาแฟต่อปีนั้น เราก็จะพบนะคะว่าเงินจำนวนเล็กๆน้อยๆที่ใช้ในทุกวันนี้ กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้อย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ ลองนึกดูนะคะว่าถ้าเราเป็นคนชอบดื่มกาแฟยี่ห้อหรู แก้วละประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อแก้วทุกวัน ถ้าคิดเป็นค่าใช้จ่ายต่อวันก็อาจดูเหมือนไม่เยอะนะคะสำหรับใครบางคน แต่ถ้าเรามาคิดค่ากาแฟเป็นรายเดือน เป็นรายปี เราก็จะพบว่า เราดื่มกาแฟแก้วละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อแก้วทุกวัน รวมแล้วเดือนละ ห้าพัน บาททีเดียวนะคะ ถ้ารวมเป็นปีก็ปีละ หกหมื่น บาทเชียวละค่ะ เขาก็เลยบอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองข้าม รายจ่ายเล็กๆน้อยๆ หรือสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ที่เราจ่ายในแต่ละวัน ด้วยความที่เห็นว่ามันเป็นจำนวนแค่เล็กๆน้อยๆเอง ทำให้เรามาคิดความคิดเสมอว่าไม่เป็นไรหรอก เงินแค่เล็กๆน้อยๆ นิดๆหน่อยๆเอง เอามาหาความสุขให้กับตัวเองดีกว่า แต่พอเรามาคิดระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น เช่น รายจ่ายที่เป็นรายเดือน เป็นรายปี เงินที่เรามองว่าน้อย น้อยๆ อาจไม่น้อย อย่างที่เราคิดไว้แต่แรกแล้วนะคะ ในกรณีข้างต้นที่เราพูดถึง บางคนอาจตกใจเลยนะคะว่า ปีหนึ่งหนึ่งเราเสียค่ากาแฟมากขนาดนี้เชียวหรือ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ ถ้าเรานำเงินค่ากาแฟรายเดือน เดือนละ ห้าพัน บาท ไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ รู้ไหมว่าเราอาจมีเงินเก็บไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เช่น ถ้าเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อกองทุนหุ้นที่ให้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทุกเดือน ทุกเดือน เป็นเวลา สามสิบ ปีถัดมา รู้ไหม เราจะมีเงินเก็บถึง สิบ ล้านบาทเชียวนะคะ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าทฤษฎีที่จะขึ้นชื่อว่าลาเต้ ลาเต้ก็จะเป็นชื่อของกาแฟใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่เราเสียไปนั้น ไม่ได้หมายถึงแค่ค่ากาแฟอย่างเดียวนะคะ อย่างที่หลายคนเข้าใจค่ะ แต่ยังรวมไปถึงการซื้อของเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ เหล้า บุหรี่ และค่าใช้จ่ายอื่นๆ อาจไม่จำเป็นต่อชีวิตของเราเลยนะคะ ซึ่งเงินจำนวนน้อยเหล่านี้ ถ้าลองเปลี่ยนไปเป็นเงินเก็บ เปลี่ยนมาเป็นเงินลงทุน จะทำให้เรามีเงินก้อนโต จนเราอาจนึกไม่ถึงเลยนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้ เราคงได้ข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับ Latte Factor บ้างแล้วนะคะ ไม่มากก็น้อยจริงไหมคะ แต่เราก็คงต้องยอมรับว่าในความเป็นจริงแล้ว การซื้อกาแฟดื่มสักแก้ว การจ่ายเงินเพียงเล็กๆน้อยๆ เพื่อหาความสุขให้กับตัวเราเอง ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ เรื่องที่เลวร้าย หรือทำไม่ได้เสมอไปนะคะ แต่ต้องหมายเหตุกันชัดๆด้วยว่า สิ่งที่ไม่สำคัญสำหรับเรา อาจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับบางคนก็ได้นะคะ เช่น บางคนอาจต้องพึ่งพาการดื่มกาแฟทุกวัน เพื่อให้ร่างกายและสมองสดใสสำหรับคนคนนั้นนะคะ กาแฟจึงอาจไม่ถูกมองว่าเป็นของฟุ่มเฟือยนะคะ ในกรณีนี้ แต่จะถูกมองว่าเป็นของจำเป็นที่ต้องมีในทุกวันด้วยค่ะ เพียงแต่เรื่องนี้เราคงต้องการจะสื่อว่าถ้าเราใช้เงินไปกับอะไรที่ไม่จำเป็นบ่อยมากเกินไป เราก็ควรที่จะลดกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นลงบ้างนะคะ เพื่อให้เราได้มีเงินเก็บเงินออมได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้เรากำลังไปซื้ออะไรสักอย่างที่เรามองว่าแม้จะไม่ได้มีราคาแพงและอาจจะไม่ได้กระทบกับเงินในกระเป๋าของเราในวันนี้มากนัก ลองถามตัวเองอีกสักครั้งว่าสิ่งพวกนี้จำเป็นกับเราหรือไม่ และถ้าวันนี้เราสามารถลดค่าใช้จ่ายพวกนี้ได้ เพื่อนำเงินเหล่านี้ไปทำการเก็บ ไปทำการลงทุนแทน ไม่แน่นะคะ เราอาจจะกลายเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีเงินเก็บก้อนโตในอนาคต ก็อาจเป็นไปได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast